แล้วทำไมทำไมมีเครื่องวัดอุณหภูมิสองอัน กับหนังสือสองเล่ม
ขากูกูจะรู้ไหม
ใครเอามาเนี่ย
แต่นอนที่หน้าที่เดิม
จะถืออะไรกันไป
พี่ดูอันนั้นดีกว่าพี่ดูโกดออฟดีกว่า
ใครเอาไอ้นี่ไป
แล้วก็คุยกับวิญญาณ
พวกจะเอาอะไรไป งั้น <laughs> งั้นงั้นกูต้องไล่ผีแล้วสินะ
ใน
ไปกันเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพื้นที่เต็มก่อนคลิปไม่จบ เรามาอยู่ที่หน้า เรมอนคลินิกนะครับผม เราไปหาห้องรอเลยไหม
ไปมาละ
โอ้มาพอดี โอเค ฟุกจุดเทียนไว้หน้า หน้าเคาน์เตอร์เลยนะฮะ นี่ก็คงจะเป็นห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องน้ำ เออห้องน้ำไอ้สัตว์ แน่ไฟช็อต
เออตัดไฟอีกแล้ว
ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่เฮียนนะ สวัสดีจ้า ไม่เฮียน ไม่เฮียน
เจอไหม
ไม่เฮียน นี่ห้องห้อง
อืมห้องนี้
<laughs> อีกห้องนี้มีประเด็นมากๆเลย จะเจอผีหม้อผีกระทะทองแดงไหมเนี่ย ไม่มี โอเค โอเค เราไม่เจอผีเรา
โดนกระทะฟาดหัว
เราไม่เจอผีกระทะทองแดงนะครับ
เฮ้ย
วัด อุ้ย อุ้ย อะไรอะ
เปิดไฟเปิดไฟ
เสียงอะไร ตกใจหมด โอเค เสียงหม้อลั่นเหรอ เฮี้ยนนะเนี่ย
ตรงนี้อ่ะเพื่อน
ไหน ไม่มี ไม่เฮี้ยน ไม่เฮี้ยน มันตัดอีกแล้ว
เอ้ย
สงสัยห้องไฟจะเฮี้ยน โอเค เรียบร้อย กลับมาที่เดิม
ใครเจอหรือยัง
เราไปดู เราไปดูทางนู้นไง เราไปดูฝั่งนู้นกันเถอะ คลินิกแบบเนี้ยจะมีที่ไหนเฮี้ยนมากนอกจาก
โอ้ย
ว้าย สอง ตรงนี้สอง สอง ไม่ สองรอบด้านเลย มึง สองรอบด้านเลย สองยังนอกห้อง
ไอ้เหี้ยมันเป่าหูกู
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนดีกว่าออกก่อนออกมาตั้งสติก่อนโอเค
อุ้ย
อ้าวอีเวน
เป่ามาได้วิธีดาวไล่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว ยังไม่ทันวัดเลย อ่าเมื่อกี้จะสารภาพว่าตัวอัดวิดีโอมันหยุดไป นู่นนั่นไงหน้าต่างหน้าต่าง หน้าต่าง เหียนมาก ไหนเป็นไข้ไหม ก็ไม่นี่ เออไข้ก็ไม่สูงนี่ หน้าตาเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยไปโดนอะไรมาอุ้ย
ไป
ไป ตึงตึงอย่างอย่าง ไม่อย่าปิด วิเทียนดับ แปดองศาเก้าองศาเจ็ดองศาไม่ไม่ติดลบ ห้าองศา
มีพลังจิตด้วย
สี่วิสี่
ตัวนี้มันมีพลังจิต
มันลดเรื่อยๆเลยวะ สี่ ต่ำสุดคือสี่อยู่
พลังจิตนี่มันอันไหนอะ
สามอุ้ยสาม ไม่ยังไม่ติดมันแต่มันลดเรื่อยๆเลยนะจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้โม้เลยนะ มีน้ำไหมเนี่ยไม่มี
ไปกันเถอะไปกันเถอะ ไปกันเถอะ
อ๋อนี่ไฟ มาด้วย อีเวนปิดทำไมเนี่ย
ไม่เจอ ghost orb เลยว่ะ ค่าสติจะหมดแล้วเนี่ย เป็นไปได้กี่ตัวเนี่ยโอ้โห มีแต่ตัวดูๆทั้งนั้นเลย
ไปละเฮียน มันเฮี้ยนไปละ
อี เอฟ เอฟ ไม่เลเวลห้าใช่ไหม
สองแค่สองแค่สอง ไม่ไม่ไม่และแล้วก็ไม่ตอบ
Fingerprint เราจะเอาว่าฟิกมี fingerprint อะ
เรามีอันเดียวเอ้ยเรามีเบาะแสอันเดียวเองเวน ก็ช่วยไม่ได้ดิ
ถ้าให้เราเดานะไม่สปิริตก็ Revenant อะ
ตรงเงาตรงนั้นมันน่ากลัวมากเลย ขึ้นมาจะกลับบ้านแล้ว
เฉียบอะ
จะกลับบ้านแล้วขึ้นมา อย่าอยู่เลยเนี่ย
มีสองตัวที่เป็นไปได้ครับ Spirit กับ Revenant ครับ คิดว่าตัวอะไร
เนเวอร์แนนแล้วกันไม่เคยเจอ ไม่รู้จัก
Revenant ก็ใช่ย่อยนะ
มันกดผิด
ไปแล้วนะฟุก
เจออะไรวะนะ วะสมุด
แล้วพี่ปอนอ่ะ
เอออยู่ข้างใน
เอียอยู่บนรถกันหมดแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน กำลังไป โอเค มาละ กลับบ้าน สติกลัวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สติใครเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย กลัวขนาดนั้นเลยเลย คำตอบก็คือ
ตัวอะไรครับ
โหลดเร็ว โอนี้ มัน
โอ้นี่เลยเหรอโหลดจังวะ
โอนี่ โอนี่จ้าง